สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีด้า Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาทำขนมไทยที่หาทานยากนะคะ ขนมมันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของขนมมันกันก่อนนะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมของขนมมันประกอบด้วย มัน ห้า นาทีที่ทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะมะพร้าวขูดฝอย แป้งมัน เกลือ น้ำตาลอ้อย แล้วก็น้ำเปล่า นี่เป็นมัน ห้า นาทีนะคะ เป็นมันค่อนข้างหาทานยากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนิดนึงนะคะนำมันนะคะมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการปอกเปลือกออกนะคะ โดยใช้มีดเฉือนบริเวณด้านข้างนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลาะตามคมมีดนะคะ ดูตามคลิปเลยนะคะ นำมันที่ทำการปลอกเปลือกแล้วนะคะนำมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำทำการนำมันหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อลดเวลาในการปั่น ตรงกลางของเนื้อมันจะมีเส้นแกนแข็งๆตรงกลาง ในส่วนนี้เราจะไม่ใช้นะคะ จะนำออกด้วยนะคะ นำมันที่ทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะนำมันมาปั่นผสมกับน้ำ ความละเอียดในการปั่นตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำมันที่ปั่นเสร็จแล้วมาผสมกับส่วนผสมของแป้งมันน้ำตาลและเกลือค่ะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จนน้ำตาลแป้งละลายเข้ากันดี หลังจากนั้นก็จะนำฝามาปิดไว้นะคะ จะเป็นฝาหรือไม่ก็เป็นพลาสติกก็ได้นะคะทำการพักขนมไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากพักขนมครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว จะนำขนมมาเทใส่ภาชนะที่เตรียมในการนึ่งนะคะในการนึ่งเราจะต้มน้ำให้เดือด หลังจากนั้นนำขนมนะคะ มาวางบนหม้อนะคะทำการปิดฝานะคะ แล้วก็ฝาหม้อก็จะมีการใช้ผ้าขาวบางนะคะ ปิดบริเวณด้านบนเพื่อไม่ให้หยดน้ำลงบนหน้าขนมนะคะ ขนมมันจะทำการนึ่งด้วยไฟแรงทำการนึ่งประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนึ่งสุกแล้วเราจะมาพักขนมไปก่อนนะคะ ในระหว่างที่พักขนมให้เย็นเราจะมาเตรียมมะพร้าวขูดฝอยกันนะคะ นำมะพร้าวทึกๆนะคะทำการขูดฝอย หลังจากนั้นจะคลุกด้วยเกลือประมาณหยิบมือนำมานึ่งด้วยน้ำต้มเดือดประมาณ ห้า นาทีนะคะทำการนึ่งมะพร้าวเพื่อไม่ให้มะพร้าวบูดง่าย เราจะนำมะพร้าวนะคะ หลังจากนึ่งครบ ห้า นาทีแล้วนำมารอคลุกขนมมันนะคะนำขนมมันที่พักเย็นแล้วนะคะ มาทำการตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขนาดตามต้องการเลยค่ะ นำขนมมันหลังจากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำมาคลุกกับมะพร้าวให้ทั่ว หลังจากนั้นนำมาใส่กล่องหรือภาชนะที่เตรียมไว้ ขนมมันเป็นขนมที่หาทานยากนะคะ หวานมันอร่อยกำลังพอดีเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ